ท่านจะเห็นว่ามีหลายคนยังโกรธผมที่ว่าทำไมเดี๋ยวนี้มาร์คพิทบูลไม่ไปตรวจด่านไม่ไปทลายด่าน แถมวันนี้ผมยังเป็นที่ปรึกษากับ สมาคมศิษย์เก่า นักเรียนตำรวจนครบาลด้วย ตำรวจชั้นผู้น้อยเขาไม่ได้เป็นต้นเหตุของปัญหาครับ ต้นเหตุของปัญหาครับมันอยู่ที่ นายตำรวจระดับสูงครับ ผมจึงไม่มีความคิดที่จะไปกลั่นแกล้งรังแกเขาอีกแล้วนะครับ ก็ฝากไปยังน้องๆนะครับพี่ๆน้องๆนะที่วันนี้ที่ยัง ขับรถตระเวนหาเรื่องด่านอยู่นะครับไม่มีประโยชน์หรอกครับเชื่อผมนะครับวันนี้นะ ระวังกระแสจะตีกลับ ดังนั้นเราก้าวไปอีกหนึ่งขั้นครับไปแก้ปัญหาที่มันใหญ่กว่าครับ แล้ววันนี้น้องๆหลายคนนะครับ ผมรู้ว่าคุณไม่กลัวด่านแล้วนะครับ แต่การที่คุณยังไปละลานตำรวจนะครับมันจะยิ่งทำให้ ภาพลบมันกลับมา เขามองว่าเรากลางนะครับ นะฝากไปยังพี่น้องร่วมอุดมการณ์นะขออนุญาตไม่ระบุนะครับ นะว่ากลุ่มไหนบ้างนะครับ คุณไปรังแกตำรวจชั้นผู้น้อยไม่มีประโยชน์วันนี้จะเล่นต้องเล่นระดับผบ.ตร. ฉะนั้นวันนี้คุณแก้ไม่ได้แล้วครับ คุณไปรังแกด่านเล็กๆนะครับนะ พวกนี้นะหลังจากที่พวกคุณจับผิดเขาได้เนี่ยเขาแค่ถูกย้าย นะน้องๆหลายคนประสบการณ์น้อยความรู้อาจจะน้อยด้วยเมื่อมีโอกาส มีคนให้ท้าย ใช้โอกาสนี้ในการแก้แค้นเจ้าหน้าที่นะ ไม่เกิดประโยชน์เราเชื่อผมนะครับ พวกคุณกำลังจะหลงทางแล้ว ให้คุณไล่บี้ด่านเถื่อนขนาดไหนก็แล้วแต่นะท้ายสุดก็ไม่จบ วันนี้ผมจึงจะพยายามก้าวขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับมีคนบอกเดี๋ยวนี้มาร์คทำไมไม่จัดการกับตำรวจเหมือนเดิมทำไมผมจะไม่จัดการ ก็ผมพูดแล้วนะว่าปราบโกง ปฏิรูปราชการ นะครับตำรวจก็คือข้าราชการไม่ใช่เหรอครับ นะฉะนั้นเลิกโจมตีผมทีนะหาผมเปลี่ยนแปลงอุดมการณ์ อุดมการณ์เหมือนเดิมครับ